ให้เป็นคณะกรรมการประเมินอ่า Best Practice ของ โรงเรียนสักครู่นะครับ อ่า โรงเรียนไกรภักดีวิทยาคมนะครับอ่าชื่อผลงานที่ส่งมานะครับจะเป็นชื่ออ่าการส่งเสริมและพัฒนาระบบการนิเทศภายในและการจัดการเรียนรู้โรงเรียนไกรภักดีวิทยาคมนะครับ ซึ่งคณะกรรมการทั้งสองท่านนะครับได้ประเมินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมา พูดในแง่เกี่ยวกับสิ่งที่ดี สิ่งที่ควรปรับปรุงพัฒนานะครับ เพื่อทำให้ Best Practice ชิ้นงานนี้ดียิ่งขึ้นไปในอนาคตนะครับในส่วนแรกนะครับ ในส่วนของ ที่มาและความสำคัญนะครับ ก็จากการอ่านเอกสารนะครับ ก็ ในเอกสารก็มีการระบุชัดเจนนะครับ เกี่ยวกับสภาพการเปลี่ยนแปลงของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนำพามาสู่ความจำเป็นของการนิเทศบริบทของสถานศึกษา แล้วก็มีการเชื่อมโยงเกี่ยวกับ การการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะครับในส่วนนี้ก็ทางคณะกรรมการ เห็นพ้องกันนะครับว่าเป็นส่วนที่ดีนะครับ แต่ว่า ในส่วนของที่มาและความสำคัญนะครับ โรงเรียนนะครับยังไม่ระบุ ยกตัวอย่างเช่นสภาพปัญหามันเกิดยังไงถึงได้มาเป็น Best Practice ของชิ้นงานนี้ แล้วก็ยังไม่มีการระบุเกี่ยวกับการแก้ปัญหาหรือการพัฒนางานในด้านต่างๆนะครับ ซึ่งจากการอ่านลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ส่วนของสภาพปัญหาแล้วก็การแก้ปัญหานะครับ จะไปอยู่ในส่วนที่สามนะครับ ในส่วนของกระบวนการหรือขั้นตอนการดำเนินการนิเทศภายในสถานศึกษานะครับ ในส่วนที่สองนะครับ องค์ประกอบที่สองจะเป็นวัตถุประสงค์และเป้าหมายนะครับ ก็ โรงเรียนก็ได้ระบุ วัตถุประสงค์เป้าหมายครบถ้วนนะครับแต่ว่าทางคณะกรรมการนะครับ อยากจะให้เพิ่มนะครับว่า เรากำหนดวัตถุประสงค์อะไรมา ผลที่ได้ ก็คือเรายังไม่มี รายงานหรือสรุปผลที่ได้ตามวัตถุประสงค์เป็นข้อๆมานะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ มีการกำหนดว่าบุคลากรร้อยละเก้าสิบมีความพึงพอใจ แต่ว่าในเล่มรายงานก็ยังไม่มีส่วนนี้ให้เราเห็นนะครับ ในส่วนขององค์ประกอบที่สามนะครับกระบวนการหรือขั้นตอนการนิเทศนะครับ ก็โรงเรียนนะครับก็ได้มีการนำหลักการกระบวนการทฤษฎีต่างๆนะครับ เข้ามา เพื่อที่จะทำมาเป็น โมเดลของโรงเรียนนะครับ โดยโดยโมเดลจะชื่อว่า Upgrade Model นะครับ ซึ่งอันนี้เราจะไม่พูดถึงนะ เพราะว่ามันยาวมากนะครับ เพราะว่า มีการ เดี๋ยวนะครับเขาเรียกว่า ในโมในโมเดลนะครับก็จะมีการ อาจจะมีการใส่ วงจร พี ดี ซี เอ เข้ามานะครับ มีการใส่วงจร พี ดี ซี เอ เข้ามาร่วมกันกับโมเดลนี้นะครับ อ่าซึ่งโมเดลนี้ก็ได้ อ่าไปสู่เป็นแผนการปฏิบัติงานในการดำเนินงานนิเทศนะครับ อ่าในในแผนการดำเนินงานนะครับ ก็จะมีขั้นตอนต่างๆนะครับ แต่ว่าทางคณะกรรมการนะครับ อยากจะให้เสริมเกี่ยวกับ เช่นตัวอย่างเช่น ความถี่ ในการนิเทศของแต่ละภาคเรียนว่าในแต่ละภาคเรียนเราควรจะนิเทศกี่ครั้งดีนะ แล้วก็เอาผลการนิเทศครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองลองมาวิพากษ์วิจารณ์เป็น พี แอล ซี กันดูว่าอ่ามันมีผลเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ คือในส่วนของรายงานก็มีมีบอกนะครับว่าเกณฑ์เป็นเกณฑ์ยังไง แต่ว่าส่วนนี้ยังไม่มี รายงานออกมาให้เราเห็นว่า ได้ทำตามเกณฑ์หรือหรือจะทำตามที่ได้คุยกันไว้ตามขั้นตอนหรือเปล่านะครับ ส่วนเรื่องของผลการดำเนินงานนะครับผลการดำเนินงานตามที่ได้กล่าวข้างต้นนะครับว่า มีจุดประสงค์สามข้อนะครับ แต่ว่าในการ รายงานครับมีมีแค่เรื่องเดียวที่รายงานมาที่ทำให้เราเห็นก็คือเรื่องการยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับ ก็คือ จากที่คุยกันนะครับ คืออยากขอเสนอแนะให้รายงานให้ครบตาม วัตถุประสงค์ในการทำ Best Practice นี้ครับ
ครับ ในส่วนของปัจจัยด้านความสำเร็จนะครับ ก็จะขออนุญาตนะครับเสนอแนะนะครับ ก็ซึ่งในรายงานนะครับได้ระบุปัจจัยความสำเร็จ ในภาพที่กว้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเช่นการสนับสนุนนะครับของผู้บริหารการทำงานเป็นทีมนะครับ และความเป็นผู้นำทางวิชาการนะครับ ก็อยากเสนอคือนะครับคือมีการเชื่อมโยงนะครับนวัตกรรมนะครับที่ชัดเจนนะครับก็คืออัปเกรดโมเดลนะครับว่ามีองค์ประกอบใดบ้าง ที่เป็นปัจจัยความสำเร็จนะครับตัวอย่างเช่นนะครับตัว P participation นะครับก็คือการมีส่วนร่วม นะครับคือปัจจัยสำคัญนะครับควรใส่รายละเอียดเชิงปริมาณว่าการมีส่วนร่วมของคุณครูในการนิเทศแบบเพื่อนครูช่วยเพื่อนครูเนี่ย นำไปสู่การปรับปรุงแผนการสอนอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ควรจัดลำดับความสำคัญนะครับและมีหลักฐานเชิงประจักษ์นะครับ ควรจัดลำดับว่าปัจจัยที่กล่าวมานั้น ปัจจัยใดมีผลกระทบสูงที่สุดนะครับต่อการเปลี่ยนแปลงของครูหรือผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน นะครับและนำเสนอหลักฐาน ที่เฉพาะเจาะจงไม่ว่าจะเป็นคำกล่าว หรือข้อความของผู้ผู้บริหารที่เน้นย้ำในเรื่องของการนิเทศนะครับสถิติการเข้าประชุม พี แอล ซี ที่เพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับในหัวข้อบทเรียนที่ได้รับนะครับ ซึ่งจากรายงานก็ได้สรุปเป็น แบบนะครับแนวทางการแก้ไขปัญหาด้านการจัดการเรียนการสอนครูนะครับ เช่นการ ปรับรูปแบบนะเป็นการสอนแบบ Active Learning นะครับ โดยการใช้เทคโนโลยีนะครับ ก็ซึ่งเป็นประโยชน์มากนะครับ ก็ขออนุญาตเสนออย่างนี้นะครับ ก็คือ จุดที่ควรเพิ่มนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นการอภิปรายนะครับ ควรนำผลที่ได้จากการเปรียบเทียบ หรืออ้างอิงกับแนวคิดทฤษฎีหรืองานวิจัยอื่นๆนะครับ เพื่อให้ผลงานมีน้ำหนักทางวิชาการนะครับ มีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ส่วนของการเผยแพร่นะครับ ก็มีการเผยแพร่ที่ชัดเจนนะครับ ให้ข้อมูลทันยุคทันสมัยไม่ว่าจะเป็นการเผยแพร่ผ่าน ไลน์กรุ๊ปนะครับ เว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับ แฟนเพจ Facebook นะครับ ก็ขอเสนออีกเพิ่มเติมนิดนึงก็คือการเผยแพร่เป็นจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไป ยัง โรงเรียนในศูนย์เครือข่ายหรือในสำนักงานเขตพื้นที่นะครับ หรือพื้นที่อื่นๆนะครับ ให้ได้ลองใช้ Best Practice นะครับ ดูนะครับ ก็ขอเพิ่มเติมนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของภาคผนวกนะครับ ในรูปเล่มรายงานก็จะมีเพียงภาพนะครับ เป็นเพียงภาพก็เพิ่มเติมให้มีการบรรยายใต้ภาพว่า ภาพนี้ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอเพิ่มเติมเพียงเท่านี้ครับ คณะกรรมการขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ